เดี๋ยวรอ ผู้ชมแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีนะครับทุกท่าน พบกันเช่นเคยครับทุกวันอังคาร 5 โมงเย็นนะครับกับผมนะครับโจ้มหาสังนะครับวันนี้นะครับจะมา พูดคุยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือมหาสังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเวลา 1 ทุ่มนะครับสมุดปูมนะครับวันนี้ก็จะมี พิธีนะครับครูกมลจะมาทำพิธีอภิเษกสังนะครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับเป็นสัง พญาครุฑนะครับ ทั้งหมด 49 ขอนนะครับที่อยู่ ที่นี้นะครับสำหรับท่านที่ครอบครองนะครับ
มีเจ้าของหมดแล้ว จองเสร็จภายในชั่วโมง
ตอนนี้มีเจ้าของครบหมดแล้วนะครับ1 ชั่วโมงนะครับจองครบหมดเลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วก็ พญาครุฑชุดนี้ได้ผ่านพิธีนะครับที่ดีมากนะครับที่วัดเวฬุวัน
วัดพุทธเวฬุวัน
วัดครุฑเวฬุวันนะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้ทางช่องสมุดปูมโดยพี่เจมส์ครูกมลและอาจารย์ต๊อกมาอธิบายอีกทีนะครับ เรากลับมาที่เรื่องของเราดีกว่าครับ ที่หนังสือสังนะครับนี่นะครับหนังสือสังแม่กำไลนะครับหน้าปกสีน้ำเงินนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามายังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ อันนี้นะครับคือหนังสือ สัง ของแม่กำไลนะครับชื่อว่ามหาสังในหลากมิตินะครับทำไมเราใช้ชื่อมหาสังในหลากมิติเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสังนะครับในหลายๆแง่มุมนะครับเลยจะมาเป็นหนังสือมหาสังในหลากมิตินะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดู กล้องใกล้นะครับ ก็คือนี่นะครับมหาสังในหลากมิติเนี่ย ของเราเนี่ย อันเนี้ย เราจ้างอาจารย์นะครับคืออาจารย์ชัยจักรทวยุธานนท์นะครับเป็นผู้เรียบเรียงเป็นผู้หาข้อมูลเพื่อที่หาข้อมูลได้อย่างถูกต้องครบถ้วนเนื่องจากแม่กำไลเนี่ยอยากให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ เป็นประโยชน์จริงๆนะครับกับทุกท่านนะครับที่ เป็นประโยชน์จริงๆกับทุกท่านนะครับที่มาได้รับชมได้ติดตามนะครับเราถึงอยากให้ เป็นข้อมูลรอบด้านไม่ใช่ข้อมูลจากฝั่งเราเองนะครับเลยเกิดเป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับในหนังสือเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตาม ดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ สารบัญนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ จะเกี่ยวกับมหาสังในหลักมิติมีอะไรบ้างมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเปลือกหอยนะครับหอยสังและความหมายที่สำคัญนะครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ แม่กำไลนะครับว่าทำไมถึงได้มาทำหอยสังได้นะครับรวมถึงที่สำคัญที่สุดคือรูปภาพมหาสังต่างๆนะครับที่ทุกท่านเนี่ย อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับหรือมีโอกาสน้อยนะครับที่จะได้เห็นนะครับเนี่ยครับรูปภาพสังรูปภาพมหาสังต่างๆนะครับจะอยู่ด้านท้ายเล่มนะครับหนังสือเนี่ยเราจัดพิมพ์อย่างดีก็คือพิมพ์สี่สีนะครับพิมพ์สี่สีเนี่ยทุกท่านถ้าท่านที่ทำวงการหนังสือคงจะทราบว่าราคาค่าทำหนังสือเนี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านท้ายเล่มนะครับ ก็จะเป็นคาถาบูชาสังนะครับเรามีไว้ให้ด้านท้ายเล่มเลย ครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่350 บาทนะครับ1เล่ม ผมย้ำอีกทีนะครับ1เล่มเนี่ย350 บาทนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อได้ทางเพจที่ขึ้นด้านล่าง นะครับหรือว่า LINE แอดนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วแม่กำไลบอกว่าช่วงนี้นะครับพิเศษท่านใดที่ ซื้อนะครับหนังสือมหาสังนะครับก็จะแถม นี่นะครับ สังนะครับสังทนานนะครับ ที่จัดโปรกันไปนะครับเราก็จะแถมสังทนานนะครับในรูปตามนี้เลยนะครับ หนังสือสัง350นะครับแถมสังทนานด้วยนะครับ อันนี้หนังสือสังเนี่ยมีค่าส่ง50 บาทนะครับเพราะฉะนั้นน่ะจะอยู่ที่400 บาทนะครับ400 บาทรวมส่งนะครับทุกท่านแถมสังทนาน1ชิ้นนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามหรืออยากดูหน้าไหนเนี่ยก็ บอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละหน้านะครับ ก็ อันนี้เนี่ยเราได้รับ ความเมตตานะครับจากสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนะครับหรือที่ทุกท่านรู้จักกันนะครับก็คือสมเด็จธงชัยนะครับ ที่ได้นะครับเขียนคำนิยมให้นะครับ กับหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับเรื่องคติความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเพราะว่าท่านเห็นแล้วว่าหนังสือเนี่ยสามารถรวบรวมข้อมูลเนี่ยได้อย่างดีมากก็ได้เมตตานะครับเขียนคำนิยมให้นะครับ หน้าต่อมาก็จะเป็นสารของแม่กำไลนะครับว่าทำไมต้องจัดทำหนังสือเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวคุณรักชาติยังไงติดต่อทาง inbox นะครับ ซื้อไปเมื่อวานได้ของแถมไหมยังไงติดต่อทาง inbox นะครับ ต่อมานะครับ นี่แหละครับก็จะเป็นเริ่มข้อมูลของมหาสังนะครับในหลากมิตินะครับว่าสังกับความเชื่อของคนไทยเนี่ย จะแบ่งเป็นยังไงลักษณะไหนนะครับก็จะอธิบายคร่าวๆในหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่สังอินเดียอย่างเดียวจะเป็นสังพันธุ์อื่นๆและ หอยพันธุ์อื่นๆด้วยนะครับที่ใช่และที่ไม่ใช่นะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากรู้ว่าสังไหนที่ใช้เนี่ยหรือว่าสังไหนที่โดนนำมาหลอกขายกันเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้มีครบถ้วนหมดหรือทำไมโบราณต้องใช้แบบไหนนะครับในพระราชพิธีพิธีต่างๆต้องใช้แบบไหนในนี้ก็จะมีหมดก็จะมีรูปภาพสัง หลายๆแบบนะครับให้ชมนี่มีเบี้ยด้วยนะครับเบี้ยแก้เป็นยังไงเบี้ยจันเป็นยังไงนะครับ หอยจุกพามนะครับหอยเนี่ยหอยสังทนานเนี่ยนะครับก็มี นะครับข้อมูลมีอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกท่านสามารถดูได้เลยนะครับ ก็ นี่ยังมี ในด้านความรู้อื่นๆเนี่ยความมั่นคงทางอาหารภูมิปัญญาการรักษาโรคตำราสมุดข่อยโบราณเนี่ยคัมภีร์โบราณแผนไทยยังมีการใช้เปลือกหอยเนี่ยครับในการรักษาหรือแม้แต่ทำพระทำอะไรต่างๆก็มีการใช้เปลือกหอยนะครับในการ เป็นมวลสารด้วยนะครับผงหอยสังเนี่ยครับเป็นมวลสารอีกต่างหากนะครับเห็นไหมยังมีด้านความเชื่อเศรษฐกิจคือหนังสือเนี่ย เป็นสิ่งที่รวบรวมความรู้นะครับแล้วก็จะอยู่กับเราเนี่ยไปอีกนานนะครับ ต่อมาก็จะเข้าเรื่องของหอยสังและความหมายของสังมีอะไรบ้างนะครับสังสี่วรรณะมียังไงบ้างนะครับตามความเข้าใจตามความเชื่อนะครับก็จะสอดแทรกรูปภาพลักษณะของการใช้สังสังยังไงที่ใช้นะครับเวียนซ้ายหรือเวียนขวาดูยังไงเมื่อท่านอ่านเล่มนี้จบนะครับท่านต้องแยกแยะได้แน่นอนครับ สิ่งที่นิยมนะครับและบูชาในปัจจุบันเป็นยังไง เนี่ยครับก็จะมาเข้าเริ่มแล้วหอยรูปร่างผิดแปลกมีไหมมีนะครับมีหลายๆรูปลักษณะเลยแล้วก็นี่เรื่องสังสุวรรณภูมิเนี่ยสังว่าขึ้นจากทะเลมาแล้วเป็นยังไงนะครับล้างเปลือกเป็นยังไงนะครับขัดผิวแล้วเป็นยังไงข้อมูลครบถ้วนอยู่ในเล่มนี้ในราคา350 บาทนะครับ เป็นราคาที่ผมว่าทุกคนจับต้องได้ครับแล้วเราพิมพ์4สีทั้งหมดเลยนะครับท่านก็จะอ่านอย่างสนุกสนานครับ ยังมีสังพันธุ์อื่นๆอีกเนี่ยหอยสังเวลที่ไม่ใช้สำหรับบูชาที่คนโดนกันเยอะๆเนี่ยครับ เป็นยังไงรูปร่างลักษณะยังไงนี่ครับ เราก็ยังมีอีกหลายพันเลยนะครับแล้วก็ตำนานของหอยสังว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ มีตำนานอะไรที่มารองรับนะครับทำไมต้องใช้สังทำไมสังถึงมีรอยริ้วพระนารายณ์นะครับหรือว่าในโครงกรต่างๆเนี่ยทำไมมีโครงกรมีอะไร ให้หมดเลยนะครับ ผมจะ ไปเร็วๆนะครับเพราะว่าอยากให้ท่านเนี่ย ได้ศึกษาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็จะเข้าใจถ่องแท้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย สังเนี่ยดีอย่างที่เขาพูดต่อมา กันจริงๆหรือเปล่าพูดจากปากต่อปากหรือเปล่า ท่านจะต้องลองศึกษาแล้วก็ลองบูชาดูนะครับเมื่อท่านเข้าใจแล้วเนี่ยผมว่าท่านเห็นผลแน่นอนครับ ยังไงก็เห็นผลไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแหละครับเนี่ยมีในพระราชพิธีหนังสือพระราชพิธีเดือน12เนี่ยถ้าท่านใดไปอ่านนะครับซึ่งผมก็อ่านแล้วนะครับก็จะมีพูดเกี่ยวกับสังไว้ด้วยนะครับว่าใช้อะไรบ้างทำอะไรมาบ้างนะครับ นะแล้วก็มา ทางพระพุทธศาสนาก็มีเกี่ยวข้อง นะครับมีข้อความมีการใช้สังมาเกี่ยวข้องอยู่ในทางพระพุทธศาสนาในทางคติความเชื่อนะครับทุกๆอย่างนะครับ อันเนี้ยที่สำคัญเลย พระมหาสังที่ใช้ในพระราชพิธีต่างๆนะครับ มีกี่องค์แบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับในหนังสือเล่มนี้ก็จะรวบรวมไว้ให้หมดนะครับว่าพระมหาสังทักษิณาวัตรเนี่ย สร้างขึ้นหรือว่าได้รับมาเนี่ย เมื่อไรนะครับ เนี่ยมีพระมหาสังเพชรใหญ่พระมหาสังเพชรน้อยนะครับ หลายรูปแบบแตกต่างกันไปนะครับพระมหาสังทองพระมหาสังเงินพระมหาสังนาคพระมหาสังงา พระมหาสังสำริดพระมหาสังเดิม นะครับมีบอกหมดว่าลักษณะเป็นไงรูปร่างเป็นไงความยาวเท่าไหร่นะครับรวบรวมไว้ในหนังสืออันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่สำคัญมีพระมหาสังที่ตั้งหน้าพระแก้วมรกตเวลาเปลี่ยนเครื่องทรงนะครับ สังพิธีของหลวงเนี่ยเวลาทำประกอบพระราชพิธีเห็นนะครับที่ท่านจะเห็นการหลั่งน้ำสังเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าใครอยู่ทิศไหนอะไรยังทิศไหนอะไรยังด้วยนะครับ ถามว่าพระมหาสังสำหรับเป่าเนี่ย เราเคยจำหน่ายไป1องค์เป็นพระมหาสังเลย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในครอบครองนะครับของท่านหนึ่งนะครับที่ได้บูชาไปนะครับ องค์ใหญ่มากแล้วก็นี่นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็น ในสวนลมมณีนาถนะครับก็จะมีสังสำริดซึ่งด้านในเนี่ยบรรจุสังองค์หนึ่งจริงๆไว้เลยนะครับเชื่อว่าเป็นการแก้อาถรรพ์ล้างอาถรรพ์นะครับเพราะฉะนั้นน่ะสังก็ช่วยในหลายๆเรื่องนะครับสังเป่าเป็นยังไงนะครับ ท่านก็จะเห็น เปล่าครับเพราะว่า หลายๆอย่างเนี่ย มันใช้อ้างอิงเนี่ยไม่ใช่ บางท่านก็พูดต่อกันมาเขาเรียกเป็นมุขปาฐะบางเรื่องก็มีตำราอ้างอิงบางเรื่องก็มีอาจารย์สอนกันมาไล่เรียงกันมานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะเห็นตามนี้นะครับว่า สังเนี่ยคืออะไรเสกสังทำไงแล้วประวัติคร่าวๆของแม่กำไล แล้ว หลังจากบูชาไว้แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับเราก็จะมีวิธีบอกวิธีการวัดสัง วิธีอะไรต่างๆนะครับ วิธีการขัดสังนะครับ แล้วก็นี่นะครับก็จะเป็นงานที่เราจัดขึ้นนะครับ ของสังนะครับ ถ้าไม่มี สถานการณ์อย่างเป็นปัจจุบันที่โรคระบาดนะครับโรคโควิดโรคอะไรคงจะได้มีการจัดงานสังที่ยิ่งใหญ่แบบในภาพนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับ อีกนะครับ เพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาเห็นจริงๆว่าสังจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงสวยงามยังไงและถ้ารวมกันมหาศาลแล้วเนี่ยมีพลังมากแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับ ในขณะนั้นนะครับท่านมาเป็นประธานเปิดให้พวกเราจัดที่วัดบัวขวัญนะครับพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีนะครับเนี่ยแล้วก็สังเวลที่ปลอมมานะครับว่าเป็นยังไงที่ปลอมเป็นมหาสังถ้าท่านอ่านหนังสือนี้แล้วท่านแยกแยะออกแน่ มีครบหมดครับว่าดูยังไงอะไรยังไงประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาและเนี่ยที่เป็นที่สำคัญก็คือรูปภาพมหาสังที่ราคา หลายบาทเนี่ยนะครับ ที่ไม่สามารถเห็นได้ทั่วไปเนี่ยท่านก็จะมาเห็นในหนังสือเล่มนี้ รวบรวมไว้ถือว่าจำนวนหนึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะครับท่านก็จะได้เห็นภาพจากในนี้นะครับว่ามียังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พอจบมหาสังก็จะเป็นภาพสังต่างๆนะครับที่เราเก็บรวบรวมนะครับก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มีการออกแบบลวดลายยังไงเครื่องทรงยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะประกอบ รวบรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเนี่ยสังใช้ร่วมกันอะไรบ้างอันเนี้ยมังสีคืออะไรก็จะมีบอกอธิบายหมดมังสีมีลักษณะไหนบ้างแบบโบราณมานะครับแล้วก็มาไล่ใหม่ขึ้นไล่อะไรขึ้นนะครับก็ตามนี้นะครับจบก็ด้วยสาบรรณานุกรมนะครับตามที่ผมว่านะครับสุดท้ายเนี่ยก็คือคาถาบูชาสังนะครับ ก็หนังสือมหาสังของเรานะครับ หน้าปกสีน้ำเงินนะครับชื่อว่ามหาสังในหลากมิตินะครับ แม่กำไลเนี่ยเป็นบรรณาธิการนะครับ เนี่ยครับทุกท่านก็ จะเห็นนะครับราคาเนี่ย350 บาทกับข้อมูลที่ทุกท่านได้อะผมคิดว่าเป็นราคาที่ถูกมาก ถ้าท่านไปเทียบกับตำราอื่นๆแล้วท่านจะรู้เลยครับว่าพิมพ์สี่สีสี่หน้าเนี่ย ราคาค่าพิมพ์เนี่ยก็ค่อนข้างสูงแล้วนะครับแต่เราอยากให้ทุก สังนะครับ ทนานนะครับ ฟรีนะครับ1ชิ้นนะครับ1ตัวนะครับสังทนานนะครับหรือเมลโล่นะครับสังทนานเนี่ยเก็บมุกเมลโล่ที่เป็นมุกที่ถือว่าหายากที่สุดแล้วก็ใช้ในใส่ถังข้าวสารใส่อะไรนะครับเพื่อที่จะได้ทนานขึ้นงอกเงยขึ้นนะครับเหมือนอย่างพิธีที่ผ่านมาที่เราจัดนะครับก็วันนี้เรามาแนะนำหนังสือนะครับท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ ก็ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะครับ ทาง inbox page ก็ได้นะครับ MahasangTH นะครับหรือ Line ID นะครับ @มหาสังนะครับหรือโทรนะครับหรือโทรนะครับอาจารย์เจมส์นะครับครูกมลครูต๊อกนะครับก็จะมาพูดถึง นี่นะครับ พูดถึงสังครุฑนะครับแล้วก็จะทำพิธีอภิเษกสังแก่ผู้ที่ได้บูชาไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจและติดตามและอุดหนุนสังแม่กำไลมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวมีงานหรือมีงานบุญยังไงเราจะประกาศตามหน้าเพจ Facebook ให้รับทราบต่อไปนะครับ